มาแล้วมาแล้วสามใบเถาของเรา สวัสดีค่ะสามใบเถามารายงานตัวนะคะ มาดูห้องสามใบเถานะคะ เสร็จครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเหลือท่อนบน พี่เคนทำค่อนข้างจะยากนะมันก็เลยเสร็จช้านะคะ ก็ เหลือท่อนบนก็ไม่น่าปีนออกได้นะคะถ้าเด็กๆปีนท่อนบนออกได้นี่ โอ้ หมดปัญญาจะพูดแล้วค่ะ <laughs> เม็ดหนึ่งนะคะเนี่ยสูงเม็ดหนึ่งนะคะอันนี้นะ ตะแกรงนะคะสูงเม็ดหนึ่งแล้วก็เหลือท่อนบนนะคะเดี๋ยวพี่เคนใส่ท่อนบนนี่ประตูนะคะแต่แม่เขาอาจจะปีนออกได้นะคะปีนออกประตูนี่แหละค่ะแม่เขาน่าจะปีนออกได้ประตูก็ผูกเชือกไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะห้องเขายาวเลยนะคะ กินน้ำเอาน้ำใส่กระมังกระมังใหญ่อันนี้ใบเตยเขากินปกตินะคะ เขากินปกติไม่เหมือนกับหยองนะคะหยองนี่กินไม่ปกตินะคะ อยู่ในนี้ดีแล้วนะไอหยอง ใบเตยใบชาอยู่นี่นะลูก ถ้าอยู่ข้างนอกน่ะสักวันหนึ่งอ่ะพวกหนูจะเจอไซยาไนด์นะลูกนะ มันอันตรายนะลูกนะไซยาไนด์เนี่ย นะอยู่ในนี้แหละ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เนี่ยค่ะ ถ้าออกไปข้างนอกวันใดวันหนึ่งไม่กลัวเจอแบบนั้นนะคะ มันอันตรายมากๆเลย เพราะว่า ชาวบ้านเขาบอกไว้ว่าอย่าปล่อยหมาไปไกลๆนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจะมีคนที่ไม่คิดดีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไก่อะเอากระดูกหรือไก่อย่างเงี้ย ชุบกับ ยาพวกนั้นนะคะ วางไว้แล้วก็ หมาก็จะไปเจอแล้วก็จะกินนะคะเพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก นะคะก็ไปกินเข้าไป เนี่ยเห็นไหม หยองหยองอยู่ปลอดภัยแล้วนะหยองนะ เตยชาอยู่ปลอดภัยแล้วนะ ไม่ต้องไปเจอไซยาไนด์ละ <laughs> แม่เขานี่คงห้ามไม่ได้นะคะ ปีนออกน่าจะได้นะคะแต่เดี๋ยวค่อย ดูอีกทีว่าจะขังแม่เขาได้หรือเปล่านะคะก็ห่วงเหมือนกันเพราะแม่เขาก็ไปคาบอะไรมาทั่วเหมือนกันนะคะ บางทีก็คาบหนัง วัวหนังควายอะไรสักอย่างนี่แหละมาวางไว้ให้ลูกกินนะคะเนี่ยแม่เขาอะตอนลูกเล็กๆอะ แม่ก็ว่าอะไรเลยมันวางอยู่นะแข็งๆไปเขี่ยดูอ๋อเป็นหนังวัวหนังควายที่เขาทิ้งๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เอาคาบมาให้ลูกกินนะคะ บางทีก็มีขาไก่ขาหนึ่งเนี้ยมาวางไว้ให้ลูกกินนะคะ ดีนะคะไก่ที่เขาไม่ใส่ยา ถ้าเขาใส่ยาแย่เลยนะคะ แต่ลูกก็ไม่กินนะคะเขาวางไว้หน้าห้องน้ำแต่ก่อนเด็กๆนอนอยู่หน้าห้องน้ำกันนะ ลูกก็ไม่กินนะคะ ลูกก็ยังเล็กอยู่ตอนนั้นเนาะ เนี่ยค่ะห้องกว้างกว้างมากเลยนะคะ ห้องกว้างพี่เคนเขาก็ยังไม่กลับ ก็ดูนี่เขาลาดปูนนะคะ นี่ห้องแมวนะคะ ห้องแมวก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวมาก นะคะ ก็เพิ่งลาดปูนนะคะ ห้องแมวลาดปูนหมดเลยนะคะ ฝั่งทางที่ถังน้ำอยู่อ่ะ มันจะเป็นแดดส่องมากเลยนะคะ ตรงนั้นเดี๋ยวก็หาวิธีอีกทีนะคะ แดดจะส่องทางนั้น แมวก็จะโดนแดดนะคะ เด็กๆก็ปลอดภัยแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปละ ดูหยองนะคะ หยองกินน้ำไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขานะคะ คนอื่นเขานี่กินธรรมดานะ ดูหยองนะคะ ต้องเอาขาลงไปจุ่มเนี่ย นี่แหละคือหยองตัวจริง เอาขาลงไปจุ่มนั่นนั่นหมดเลย หมดเลยทั้งสองขาสี่ขาอ่ะ นะ ดูนะ พี่เคนบอกว่าเหมือนกับอ้วนเลยนะคะอ้วนตอนเล็กก็ไม่กลัวน้ำนะคะ เนี่ยหยองเขาก็ไม่กลัวน้ำเนี่ย มาเห็นไหมใบเตยเขาไม่เข้านะคะ แต่หยองเขาเข้า ร้ายจริงๆนะหยองเนี่ยเห็นไหมมีการว่ายน้ำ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  โอ้ยมีว่ายน้ำด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยเขาอ่ะ เขาไม่กลัวน้ำนะคะนั่นลงไปละลงไปละ เนี่ย ดูนะจะทำอะไรต่อดูนะนั่น นั่ง นั่งเหมือนกับพ่อเขาเลยนะคะ เหมือนมากเลย เหมือนพ่อเขาเลย ไม่กลัวน้ำเลยนะคะหยองเนี่ย ดูนะ นั่งเล่นน้ำสบายใจ โอ้ยน้ำก็มาให้กิน ตัวเองก็มานั่งเล่น ไม่ชามากินเนาะ <laughs> ชามากินน้ำ น้ำที่หยองนั่งอาบ ชาเอ้ย ดูนะคะ ไอ้หยองเอ้ยหยอง ไปละ ไปละเย็นละเย็นสบายก้นละ สบายก้นละพากันมากินน้ำ <laughs> น้ำอาบของไอ้หม่อนไอ้แม่หยองของเรา <laughs> หาที่ออกอีกแล้วปีนจะออกนะคะออกไม่ได้ค่ะถ้าออกได้นี่เก่งเกินนะคะ เขาออกเหล็กอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จากพื้นมาถึงด้านบนเนี่ยเม็ดกว่าเลยนะคะ เกือบเม็ดครึ่งอะเม็ดครึ่งได้นะประมาณนี้นะคะ ถ้าออกได้นี่เก่งเก่งสุดละ แต่ประตูอะแม่เขามีสิทธิ์ออกได้เพราะประตูจะต่ำอยู่ จะต่ำนะคะแม่เขามีสิทธิ์ปีนออกได้เนี่ยแม่เขาพยายามจะปีนออกแล้ว นะจะพยายามจะปีนออกทางโน้นแล้ว แต่แม่เขาถ้าพยายามจริงอะแม่เขาออกได้นะคะ แต่ลูกน่าจะไม่ได้ถ้าลูกได้นี่ถ้าพรุ่งนี้เช้านะถ้าลูกออกได้นะ แม่ก็โอ๊ย เกินไปละ ตอนนี้พายุลมไม่มีแล้วนะคะ ลมไม่มีละ น่าจะคืนนี้น่าจะไม่มีอะไรนะคะ แต่เมื่อตอนหัวค่ำอะลมแรงมากเลยนะคะ พายุร้อนเข้าอะนะคะ แรงมากๆเลย น่ากลัวมาก แต่คืนนี้นิ่งนะคะ ตอนกลางคืนนี้นิ่งมากเลย ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยนะคะ นิ่งมากๆเลย ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วค่ะฝนก็จะไม่ตกละ เนี่ยแม่เขาจะพยายามจะออกแล้วนะคะ แม่หมานะเขาไม่เคยถูกขังนะคะ ก็ที่แม่ขังเขาไว้เนี่ยก็เพราะว่าให้เขาอยู่เป็นเพื่อนลูกเขา เพราะว่าแม่คิดว่ายังไงแม่เขาก็ต้องปีนออกได้นะคะ แต่ให้อยู่อย่างเงี้ยเป็นเพื่อนลูกเขาไปก่อนนะคะ ลูกเขาจะได้ไม่ร้องหาแม่เขานะคะ ถ้าแม่อยู่เป็นเพื่อนลูกเนี่ย ลูกๆเขาก็จะไม่งอแงไง แต่ทีเนี้ยพอได้ลูกอยู่ชินแล้วสักพักนึงอะถ้าแม่เขาปีนออกไปอะก็ จะน่าจะไม่มีอะไรอะนะคะ เด็กๆก็น่าจะอยู่กันได้ แต่ก็มีนะคะ บางทีแม่เขามาล่อ มา ใกล้ๆกรงอะไรเงี้ย มาให้เรียกลูกอะให้ลูกออกไปหา ลูกก็จะพยายามร้องปีนออกไปหาแม่นะคะ แต่ทีเนี้ยอันนี้น่าจะปีนไม่ได้แล้ว แต่แม่เขาเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยถ้าเขาจะปีนจริงๆเขาปีนได้นะคะเนี่ย เขาเหยียบตรงปูนนี้ขึ้นไปแล้วเขาก็ปีนออกไปได้นะคะ เนี่ย เขาจะพยายามจะปีนตรงประตูเนี่ยมีโอกาสออกได้ เดี๋ยวเขาก็หาวิธีออกนะคะเจ้าดำเขาเก่ง เนี่ยถ้าเขาเอาขาเหยียบขึ้นไปนะเขาเกาะด้านบนได้นะเขาโดดออกไปเลยนะคะ โดดออกไปได้เลย ที่ขังไว้นี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนลูกเขาเฉยๆนะคะ แม่รู้ว่าเขาออกได้ ให้เขาอยู่เป็นเพื่อนลูกเขาไปก่อน โอ้ย อ่ะพยายามจะปีนอ่ะพยายาม พยายาม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม อ่ะไม่เอาแล้วแม่ ไม่พยายามต่อละ ไปดีกว่า หาที่ใหม่ หาที่ใหม่ แม่เอาขนมนะคะล่อเข้ามานะคะ ให้เขาเข้ามาในนี้นะคะเขาเห็นขนมเขาวิ่งมาเลยนะคะเขาชอบเห็นขนมกันนี่ สามไม้เท้ากำลังประชุมกันนะคะ ว่าจะออกทางไหนดี ประชุมกันก่อนไป